เร็วเร็วเร็วประตูจะเปิดแล้ว
อืมเหี้ยโยนให้
เยอะชิบหายเลยหมัดเฮียมันรอล็อกกูเลย
อืม โอ้เดี๋ยวสัตว์
อืม แตก เฮียอุตส่าห์รอล็อกกูเนี่ย
เหี้ยต่อยไม่ตาย
วาย
เนี่ย
ล็อกกูไป เฮียตายแล้วมึงสัตว์
เออ
อ้าวไม่ตายวะ
ล็อกเองล็อกเอง
ไอ้สัตว์ยิง ยิงดาบเข้าเก้าพันเก้าไอ้เหี้ย
ปันแตกแล้ว
อื้อหือสะท้อน
เออเหนื่อย
โอ้ อะไรวะ
นินไซตาเกิดบ้านหนึ่ง
มาละมาตัวไหน
ก็เต็มบ้าน
ไวเปอร์อะไวเปอร์อะ
ไวเปอร์ตายไปแล้ว มาอีกสี่ห้าตัว
เออฮัน ไอสัตว์เอ้ย
เนี่ยเหี้ยสะท้อน
แต่ต้องปล่อยพวกสายท้อนออกไปเล่นนะ
อือหือ บ้านเกิดบ้านเกิด
โอ้ดาบมันจะสนอง
อ้าวเหี้ย ล็อกผิดหัว
โอ้ยโดดจังว่ะ
โอ้โหเฮียสุดจัด หมอนี่ กดตีปุ๊บแม่งขึ้นกลมๆเลย
อืม
อืม
หกห้า
เออเออทะลุไอสัตว์
อืม อืม อือหืออือหืออือหือ
อือหือสะท้อนไอ้เหี้ย
ปันมันน้อย
ล็อกไว้ฟิก
โอ้โห
โอ้
อื้อหือ
ยท้อนอีก
ก็เหี้ยสามหมื่นสี่ไม่ได้ใช้
โอ้
ดูหมัด
ย
หมัดแม่งยืนรอล็อก
เจ็บแอ
หมัดมันยืนรอล็อกเลยอะ วาย อือหือ โคตรเหี้ยเลยนี่ หมอมันโอ้โหเหี้ยไม่แตกด้วย
โดนอะไรวะ
เออ
เฮ้ย
ตีกันเลย
โอ้ยถอนอีกไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ย
พันไป
เล่นยากจัด
เหี้ย
แม่งก็ยืนเอาหมัดรอรอล็อกอยู่หน้าประตูเลยอะ
จะ วิ่งวิ่งไม่ผ่านบันได ต้องไปเยอะ
เล่นกลางกันนะเล่นกลางแม่งเลย
ๆมามามาเล่นกลาง
แล้วกันแล้วใช่ปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้สุด
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่ก็เพียบเพียบเลย
กลางก็มาสองมาโจ้ไม่ไหว
เหี้ย
กลางก็ไม่ไหวเอามาสองเลยกลาง เล่นเล่นในบ้านเรา
พี่เลยร้อยพี่เลยพี่เลย
เออ
เล่นในบ้านเราไหม
ไอ้ตบไอ้ตบ
สวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดดเข้าไปเล่นเลย
มามามาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กลางก็ได้ในบ้านก็ได้
อื้อหือถอน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเยี่ยเยอะจริง เออ
เออถอนอีก
จะเล่นยังไงอ่ะ
ต้องใจ
อื้อหือ
ต้องรับแล้วรอโต้
อื้อหือสามหมื่นสองไม่ได้ใช้อีกอะ
ลงบ้านอย่างเดียวอะลงบ้านแล้วออกไอ้เหี้ยเอ้ยถอนอีก
ไอ้ไอ้ไอ้
อืมไอ้นี่ก็ยิงฟรีเลยอ่ะ
หลังปิ้งผา
ทำไงดีเล่นไม่ได้เลย
อ๋อ
ปานกูไม่ออกเลยวะ
อื้อหือเจ็ดแม่แม่งคูณหกหมื่นสัตว์ทัน
<laughs> ไม่กดอะไรมองมาละ
เหี้ย โอ้มตาย
เอ้ามันติดสิบสองแต่กูโดนสะท้อนอะไร
โอ้โห
ถอนดีเหรอวะ
อะไรอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้ถอนอีก
เอ้ยสี่ทีติดแล้วนะ
อุ้ยสี่บวกสิบสอง
เกาะแตกก็ลูกดิสัตว์เกาะแตกก็ลูกนี้
อื้อหือ
อ้าวยังเหลืออีกเหรอ โอ้ทาวิ่งไม่หมดอีกเลยไวเปอร์
ดูดิเฮียแบบ
เอ้าไอ้ต่อยหมวยไม่ตายวะสามหมื่นสี่
ตาม ตามล็อกตามล็อกเลยไอ้สัตว์
อื้อหือ
เป่าเต้ง
กูโคตรเบื่อหมอเลยไอ้สัตว์
เบื่อจริง
ไอ้บันไล
เข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้าสิ
ไม่พี่เข้าไปแล้ว
เข้าได้แต่ตีหมอไม่ตายบอกไว้เต้ง
แต่มันไม่ติด อืม
เลิกเข้าเลยมามามากลาง
โอ้ โหแม่ง กูละท้อ
พ่อจริง
โอ้โหล็อกล็อกล็อก
ไวเปอร์
ไวเปอร์ต่อเลย
โอ้โหสะท้อน หน้าตีเลย
อ่า
อื้อหือ
โอ้สามพัน
อืม
มีหมอด้วย
เรียบร้อย
ยากิ ยากิเกาะแตกตายดิมึงไอ้สัตว์อ้าวอ้าวอ้าว
อืม
อ้าว
อืม
โอ้โหพี่ตุ้นเอาไม่ทัน
อืมแตก ไอ้ตบไอ้ตบตาย
เฮ้ยเอ้ยคนวิ่งเร็วอีก สะท้อน
หลบตรงคูแอหลังเสาไอ้สัตว์
แตก
<laughs>
หันนะไอ้สัตว์หัน เออพีนิกกู
อืมเยอะจริง
มันโถงมันโถงเข้ามาแล้วมันโถงเข้ามาแล้ว
ดูมันเข้าบ้านมา
ช่วยอยู่ติ๊กช่วยอยู่ช่วยอยู่ติ๊กช่วยอยู่
สวยสวย
โอ้โห
ตาย
ตายเลยตบ
ไอ้ตบตายแล้วตายแล้ว
ตายเลยอากิบัตรกระป๋องเข้ามาทำคูแอ
ใช่หมัดไอ้จันชื่อจันหนึ่งปะ
อืม
เออ
เปลี่ยนชื่ออ๋อเปลี่ยนชื่อ
บอกแต่คูแอข้าวไม่เข้าเรื่อง
ไวเปอร์ โอ้
ติดขีดไม่ทัน
ไปไหนกันอะไอ้เหี้ย มันมันอะมันจะเดินไปไหนกันวะ
อือหือ
โอ้โอ้ติดบวกสิบ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวโก้เก้าพันไอ้สัตว์
สอง
โอ้แปดร้อยจะบ้า
เออสะท้อนไอ้เหี้ยเห็นน้อยพี่แล้วกลับไปยิงให้สะท้อนอีก
อ่ะเหี้ย
จ้วงแล้วจ้วงแล้วจ้วงแล้ว
อือหือ
โอ้โอ้โยโย สะท้อนอีกแล้วกู
โอ้ปั้นมึงตีปั้น
เออ เชียไม่ท้อนพินก็โดนดาบ
มึงตี
อุ้ยไอ้เหี้ย
ตีมึงตีปั้นกันมันเลยนะไอ้สัตว์
อีดิ เรียบร้อยอีกทีโอ้โห
ป่ายไวเปอร์ไอ้สัตว์มีพิษก็โดนดิ
โอ้โหสะท้อน
เอ้า อือหือ
อืม
ปั้นเกิด ล็อกล็อกมาไอ้สัตว์โอ้โหเหี้ย
โอ้โหเย็ดแม่ เอ้ยตอนนอนอีก
อือหือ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 
รอตัวนั้นโดนตัวนี้
เอ้า
อือหือได้ยังได้
ไม่ตีก็ไม่ได้มีแค่พินกับดาบ
โอ้โห เหี้ยหมดเลย
อืมสะท้อน
อืม อืม
ไปหลังเข้าหลังเข้าโอ้โจอย่าหนีดิโจ
ไอ้เหี้ยไอ้ลืมตัวปะเนี่ยว่าเล่นนินอ่ะ
อืม
เฮ้ยใจเย็นนะไอ้ไอ้สัตว์เอ้ย
กูจะเอาอะไรไปตีมันตายฟ้าฟ้าพินเวลสองอ่ะ
ช่วยด้วย
เหี้ย
แม่งเดินเดินผ่านเดินผ่านเดินผ่าน
เนี่ย ไอ้ตกแข็งอีกโอ้ตายตายตายครั้งนี้หลงล็อกโอ้โห
อืม
ฝูงเนี้ยแหละกูฝูงนี้แหละ เอ้ย
เอาให้หมดเอาให้หมด
เหลือใครอ่ะ
เหลือให้ไหนบ้าง
หมดละหมดละ โอ้สะท้อน
โอ้โหเหี้ย หมัดหมัดมันสามตัวเลยเนี่ยเนาะ
ใช่
อื้อหือทันหมุนตายก่อน
อืม
หมัดน้อย ลูกไปดิหมัดไอ้สัตว์ไม่แดงแล้วมามาล็อกเนี่ย ทะลึ่งไม่ดูซีไอ้สัตว์
อะไรวะ
ไม่แดงเราปรับสีสวยอ่ะ
โอ้ไอ้
อืมเย็ดแม่โดนสวนแสนสาม
ตีธรรมดาแม่ง
ไม่ว่าไวเปอร์มันป่วนหมอดี
มันถึกไอ้เหี้ยแม่งถึกเกิน
จะไม่แดงด้วยโอ้โหตีไม่ตายแน่
ตายดิสัตว์ ตายดิมัด
อือหือ
เอาดิ
โอ้ยตีนินก็ไม่โดนตีดาบก็สะท้อน
จะได้แดงมาเนี่ย
ดูดูดู ล็อกกูดีได้แท้ อือหือ
โอ้โอ้โอ้ตายตาย
แก้แล้วความเหลืองให้แล้ว
อืม อือหือ
โอ้โหเจ็ดไม่จึกเดียวเลย
อืม นอนรถก่อให้หน่อยไอ้ตัวเฮียนี่แหละ
ตัวเหี้ย
อืม
แตก
โอ้ย
โอ้โหโดนถอนอือหือ
เดินสายอยู่ซ้าย
เก็บลูกแก้วก็ตายอะไรวะ
มัดมัดไอ้สัตว์มัดในบ้าน
รอเกิดอยู่รอเกิดอยู่
เฮ้ยเฮียสองหมื่นแปดไม่ตายกดอะไรวะเนี่ย
ผิดแล้ว
อืม แตกได้มึง
กดแดง
เออ
กดแดงมัน
เจ็ดแม่มีแต่พิน
รถเกาะ
เดี๋ยวที่ผาย
นี่ไงแตก
เอื้อเอื้อ
หินแมงวิ่งมาไม่ขาดสาย
อินนินหมัดแดกอิ่มไอ้สัตว์
อือหือ
ไม่มันนานจังวะนาที
ทรมานโจ้ไปเหรอ
เออ ไอ้เหี้ย
ทรมานไปเหรอ
เปิดกูเปิดสามรอบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยนาทีสุดท้าย
ทรมานไปเหรอวะ
ไอ้เหี้ย